สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มานั่งประจำการอยู่ตรงนี้เอาข่าวคราวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ขยับเข้ามาครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่วิเคราะห์ข่าวมาตีแผ่ข่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เวลานี้ความทุกข์ เกิดขึ้นกับทุกคนโดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บคือไอ้โรคกระจอกที่เขาว่านี่แหละแต่มันไม่กระจอกครับ โควิด สิบเก้า ไม่กระจอกครับ ตายทุกวันทุกวันทุกวัน วันละเกือบร้อยวันละเกือบร้อยและก็ป่วยวันละเป็นหมื่น มันมาถึงจุดนี้แล้วและจะมีมากขึ้นกว่านี้ มีหมอหลายคนบอกว่าสันนิษฐานว่า มันจะมีมากขึ้นกว่านี้ครับ จะป่วยมากขึ้นกว่านี้ จะป่วยมากขึ้นกว่านี้แม้จะล็อกประเทศแล้วแม้จะล็อกดาวน์แล้ว แต่ผมเองผมไม่เชื่อครับ ว่ามันจะสามารถลดจำนวนผู้ป่วยลงได้หรือผู้ที่เสียชีวิตลงได้ คือการไอ้ล็อกประเทศเนี่ยหรือว่าล็อกดาวน์เนี่ยก็เหมือนกับล็อกประเทศปิดประเทศเนี่ย ผมพูดแล้วความรู้สึกของผม เป็นความรู้สึกเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมว่า มันจะนำพาไปซึ่งความที่ ให้ประเทศไทยพังทั้งแผ่นดิน พังทั้งเศรษฐกิจ เศรษฐกิจคือหัวใจสำคัญครับหยุดนิ่งอยู่กับที่ซึ่งมันหยุดนิ่งมานานแล้วถึงสิบเจ็ดเดือน สิบเจ็ดเดือนที่ทำกันอยู่เนี่ยมันควรจะพอแล้ว หมายความว่าการบริหารราชการของสบค ศูนย์บริหารโควิดเนี่ยผิดพลาดอย่างหนัก แล้วคุณเอาอีกแล้ววันนี้มีหมอบอกให้ปิดทั้งประเทศเลย ก็ปิดไปเพราะคุณบริหารแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่พอใจ เขาออกมาไล่และออกมาไล่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เขาอยากจะเปลี่ยนนายกอยากจะเปลี่ยนคนบริหารบางทีมันอาจจะดีขึ้นกว่าเก่า เพราะเวลานี้ถ้าคุณยังเป็นต่อยังบริหารต่อความคิดเดิมๆความ ความสามารถเดิมๆมันก็ไม่มีอะไรขึ้น แล้วยิ่งล็อกดาวน์กันขึ้นมาอีกเนี่ย วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มแล้วครับ ห้างสรรพสินค้าปิดหมดให้เปิดแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ และยังมีข้อห้ามอะไรอีกหลายอย่างห้ามเดินทางไปต่างจังหวัดห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนู่นนี่นั่น เขาถึงบอกว่า ผู้ป่วยไม่มีวันจะลด มันมีแต่วันจะเพิ่มมีแต่วันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนตายก็จะเพิ่มขึ้นจากหลักร้อยขึ้นไปถึงหลักพัน ทำไมไม่ดูประเทศอื่นเขาบ้าง ดูตัวอย่างที่เขาบริหารเกี่ยวกับการ บริหารสถานการณ์เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บไอ้โควิดเนี่ย ประเทศอื่นเขาเนี่ย เขาไม่ล็อกดาวน์แล้วเขาปิดเปิดประเทศแล้วเขาเริ่มเปิดประเทศแล้ว แล้วล็อกดาวน์เขาก็ล็อกไม่กี่วันแล้วมันพ้นตรงนั้นมาแล้ว มันพ้นตรงนั้นมาแล้วเช่นสหรัฐอเมริกาหรืออิสราเอล หรือไต้หวันหรือญี่ปุ่นมีพวกนี้ก็มีโควิดกันทั้งนั้น แต่ในซีกหนึ่งก็คือเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ย มันหยุดนิ่งไม่ได้คนต้องทำกิน คนต้องมีกินแต่เวลานี้คนไทยกำลังไม่ใช่กำลังแล้วครับอดตายแล้วครับ ไม่มีเงินไปนอนกันเกลื่อนข้างวัด เพื่อรอขอข้าววัด นอนป่วยรอความตายนอนป่วยรอเตียงนอนป่วยรอจะเข้า ไอ ซี ยู เพราะมันป่วยหนักนอนพังงาบพังงาบมา สามสี่ พัน การกระทำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มันกำลังเดินทางสวนกับความเป็นจริง กำลังพาประชาชนก้าวไปสู่นรกครับ ผมเชื่อแน่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ เหมือนกับเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ถามว่าจนถึงวันนี้วันที่สิบเอ็ด ผ่านมาสิบเอ็ดวันเนี่ยวันนี้ เริ่มภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หวังนักท่องเที่ยวจะเข้ามาโอ้ยคุยใหญ่คุยโตคุยโม้เหลือเกินว่าจะมาวันละหมื่น ถามว่าสิบเอ็ดวันรวมกันเนี่ย มันสัก สามพัน คนถึงไหม ไม่ต้องวันละหมื่นวันละ สามพัน คนถึงไหมเมื่อวานสั่งปิดโรงเรียนหมดแล้ว นักท่องเที่ยวเข้ามาติดโควิดเข้ามาสองคน แล้วจะกระจายไปหรือไม่อย่างไรนั้นเราไม่รู้ ถ้าตรวจในเชิงรุก อาจจะมีคนท้องถิ่นติดโควิดอีก เหมือนกับจังหวัดอื่นๆเหมือนกันในกรุงเทพเหมือนกันในพื้นที่สิบจังหวัดที่เขาล็อกดาวน์อยู่เวลานี้ ถามว่าเมื่อพ้นกำหนดสิบสี่วันแล้ว ยังสามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่เมื่อคุณใช้เรื่องเดิมๆอย่างนี้ ในต่างประเทศ เขาไม่มีแล้วเพราะ วัคซีนยังไงล่ะครับ ที่คุณเดินทางผิด คุณเอาวัคซีนที่ด้อยคุณภาพอย่างชิโนแวค ซึ่งผมขึ้นพาดหัววันนี้ชิโนแวคฉีดแล้วเป็นยังไงคุณบอกฉีดแล้วไม่ตายฉีดสองเข็มแล้วถึงจะเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ตาย นะอย่างน้อยก็ป้องกันความตายได้แต่มันป้องกันโควิดไม่ได้แต่สามารถจะไม่ตายได้ แต่ก็มีคนตายแล้วนะครับ ฉีดสองเข็มตายแล้ว ติดโควิดก็เยอะ คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ติดโควิดฉีดสองเข็มเหมือนกัน ฉีดสองเข็มเหมือนกันก็ติดโควิด แล้ววันนี้ก็มีข่าว มีข่าวออกมาครับ ว่าพยาบาลเนี่ยซึ่งฉีดชิโนแวคสองเข็มเหมือนกัน ผมจะอ่านข่าวให้ฟัง วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อ ศิวากร รัตน กุลที ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพว่า แม้เราจะเป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันแต่โดนัทคือน้องสาวคนเดียวของพี่เสมอมา พี่เป็นคนแสดงความรู้สึกไม่เก่งแต่พี่รักและเป็นห่วงน้องเสมอนะ โดนัทน้องของเรา เป็นพยาบาล เป็นพยาบาล โคฮอตวาร์อายุสามสิบ สุขภาพแข็งแรงดีติดเชื้อจากอาการทำงาน ติดเชื้อจากการทำงานน้องดูแลผู้ป่วยโควิดอย่างขยันขันแข็งน้องได้รับวัคซีนชิโนแวคครบสองโดสแล้ว วัคซีนที่ผู้ใหญ่ในกระทรวงบอกว่าสามารถลดความรุนแรงของโรคลดการตายได้ วันนี้น้องเราตายแล้วน้องเราเสียเสียแล้ว แค่เพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น มันอดคิดถึงไม่ได้จริงๆว่าถ้านัด ได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้ เราคงจะไม่เสียน้องไป พอเหอะพอกันที ต้องให้พวกเราตายอีกเท่าไหร่พวกท่านถึงจะพอใจ ทำอะไรได้นอกจากสาปแช่ง ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะมีอนาคตที่ดีต้องมาเสียไปกับ พวกคนเห็นแก่ตัว ชีวิตคนเรามันไม่มีค่าสำหรับพวกคุณเลยเหรอคะ วัคซีน โควิด สิบเก้า บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้า นี่ก็คือใน เฟซบุ๊ก เป็นข้อความที่รำพึงรำพันถึงน้องโดนัทซึ่งเป็นพยาบาล ฟังแล้วสะท้อนใจ ฟังแล้วจิตตก คุณประยุทธ์คุณมีญาติคุณมีพี่มีน้อง ที่เจอสภาพอย่างนี้ไหม พรุ่งนี้ใครจะจาก ใครจะจากไปญาติคนไหน พ่อหรือแม่หรือพี่หรืออาหรือน้าหรือปู่หรือย่าหรือหลาน จะต้องจากโลกนี้ไปเพราะไอ้โควิด พรุ่งนี้ ใครจะประสบกับ โรคโควิด สิบเก้า อีก ทุกคนเป็นห่วงครอบครัวทั้งนั้น เพราะเราใช้วัคซีนที่ด้อยค่าไม่มีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพ นี่แหละครับการตายของโดนัท น้องพยาบาลคนนี้ก็ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ยังตะบี้ตะบันซื้อมาอีก เอกสารหลุดมาจากที่ประชุม บอกว่าสหรัฐอเมริกามอบมาให้หนึ่งล้านห้าแสนโดสก็ฉีดได้แค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น คนยังไม่มายังไม่มาไฟเซอร์ยังไม่มาและสั่งซื้อไปอีก เท่าไหร่ยี่สิบล้านโดสก็ใช้แค่สิบคน ไฟเซอร์ก็ยังไม่มายี่สิบล้านโดสก็ตะบี้ตะบันซื้อไอ้ที่โนแวคมาทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่มีคุณภาพ คนเขาก็บอกว่าควรจะเอาไฟเซอร์เนี่ยมาฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรส่วนหน้าที่ทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เขาบอกไม่ได้ ถ้าบุคลากรทางการแพทย์ฉีดให้เขา ก็แสดงว่าชิโนแวคไม่ดีใช่ไหม เพราะเขาต้องการขายชิโนแวคต้องการซื้อชิโนแวคต้องการหาเงินจากชิโนแวค ต้องการจ่ายเงิน จากภาษีกรของประชาชนจากชิโนแวค มันจึงเป็นเรื่องที่ประชาชนพอเข้าใจได้เข้าใจได้ดี ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ ถึงขนาดมีการไปร้องทุกข์ร้องเรียนกับหน่วยงานราชการหลายแห่ง ชิโนแวคคุณภาพต่ำราคาแพงแต่เสือกจะซื้อเพิ่ม ชีวิตคนอื่นช่างแม่มึงแต่ชีวิตพวกกูอยู่สุขสบาย เงินจำนวนล้านล้านที่เยียวยาประชาชนนำไปซื้อวัคซีนดีๆโควิดก็จบ แต่ไม่ทำ แต่ไม่ทำเสมือนอยากจะเลี้ยงไข้ไปนานๆรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเจ็ดมาตราห้าสิบห้า รัฐเนี่ย จะต้องป้องกันโรคฟรีแต่องค์กรเภสัช องค์การเภสัชกรเนี่ย เสือกขายวัคซีนให้ประชาชน มาตราหนึ่งห้าเจ็ดมันมีนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ พี่น้องประชาชนนับสิบล้านคนที่จ่ายเงิน ให้กับโรงพยาบาลเอกชนเพื่อซื้อมอเดอร์นา เรา เข้าใจครับ เราเต็มใจเพราะเราหวังพึ่ง บริการของรัฐบาลนี้ไม่ได้แล้ว ในโลกนี้ทุกประเทศไม่มีใครเขาฟักเงินซื้อวัคซีน รัฐบาลเขาจ่ายให้หมด มีแต่ประเทศไทยนี่ที่มีรัฐบาลเฮงซวยนี่แหละครับที่ควักเงินซื้อวัคซีน ทั้งทั้งที่รัฐธรรมนูญมันก็ระบุชัดเจนแล้ว มาตราสี่สิบเจ็ดมาตราห้าสิบห้ารัฐพึงป้องกันโรค ที่เป็นโรคร้ายแรงฟรีครับ แต่คุณเอาเงินไปทำอะไรหมด พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอามาแลกกันคุณให้เงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนละครึ่งเอ้า คุณจ่ายสัปดาห์ละพันห้า ถ้าบอกประชาชนเขาบอกเอางี้ได้ไหมผมขอเอาเงินพวกนี้ไปซื้อวัคซีนอย่างดีคือซื้อไฟเซอร์ซื้อมอเดอร์นารีบเข้ามาด่วน ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องประชาชนทั้งหลายเขาไม่ขัดข้อง เขาไม่ขัดข้อง แต่เวลานี้ปล่อยให้ตายกันทุกวันปล่อยให้ป่วยกันทุกวันป่วยทุกวันตายทุกวัน นายกต้องสั่งเข้าวัคซีน ที่เป็นวัคซีนอย่างดี ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป รัฐบาลต้องเปิดเสรีไอ้แผ่นตรวจโควิดเนี่ยและแจกให้ประชาชนได้ตรวจฟรี ได้ตรวจฟรี ไม่ใช่มางุ่มมางาหราอยู่อย่างนี้ นั่งขี่ศพประชาชนนั่งบนศพประชาชนอยู่อย่างนี้แล้วถามว่าใครเขาจะทนได้ เขาก็เกิดรายการจะฟ้องขึ้นมายังไงล่ะ ฉะนั้นการซื้อวัคซีนล็อตใหม่นี่ก็ สมาคมทนายความเขาก็เตรียมฟ้องอยู่แล้ว เพราะรู้อยู่รู้ว่ามันไม่ได้ผลแล้วคุณก็ไปตะบันซื้ออยู่นั่นนะซื้ออยู่นั่นเอาเงินของประชาชนไปซื้อเอาเงินงบประมาณไปซื้อ นี่ก็เป็นความผิด แล้วมันคุ้มครองประชาชนได้ไหมไม่ได้ศพแล้วศพเล่าศพแล้วศพเล่าฉีดวัคซีนชิโนแวคสองเข็มแล้วก็ตายแล้วก็ตายแล้วก็ตาย ล่าสุดที่เป็นข่าว จากเฟซ จากเฟซ ที่พี่คนหนึ่ง ลำพึงลำพันถึงน้องที่เป็นพยาบาลชื่อโดนัทน้องฉีดไปสองเข็ม แต่ชีวิตน้อง ก็ต้องดับสูญไป ก็ไหนว่ามันป้องกันได้ ป้องกันได้ ดีกว่าไม่ฉีดเลยฉีดแล้วยังไงก็ไม่ตายแต่นี่ตายนี่ครับ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนเขาจึงพร้อมใจกันยังไง พร้อมใจกันเรียกรัฐบาลนี้คือรัฐบาลฆาตกรขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ พรรคการเมืองสร้างใหม่เขาก็มาทำ เขาก็มาทำเขาก็ไปตัวตัวนำยื่นฟ้องเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ฟ้องรวบรวมรายชื่อนู่นนี่นั่นจริงฟ้องไป นะฟ้องไปงานนี้เขาบอกต้องสู้ถึงศาลฎีกาประยุทธ์จะอยู่ให้สู้หรือไม่ ผมมั่นใจว่าเขาไม่อยู่ให้สู้ไม่อยู่ให้สู้แล้วประยุทธ์จะไปไหน จะไปไหนนี่เป็นปริศนาครับที่ผมจะไขปริศนาให้ฟัง ในรายการข่าวทะลุไมค์ ติดตามข่าวทะลุไมค์ก็แล้วกันรายการนี้เอาแต่พอเบาเบาหอมปากหอมคอแต่สิ่งที่อยากจะบอกวันนี้ว่าเราพึ่งรัฐบาลไม่ได้เราพึ่งใครไม่ได้ สร้างภูมิต้านทานให้ครอบครัวเราให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง ในครอบครัวเราไม่ควรจะมีใครจากครอบครัวเราไปสักคน ผมก็เลยแนะนำเบต้ากลูแคนทุกวันไงล่ะครับ มันเป็นของดีไม่ใช่ยี่ห้อไม่ใช่โฆษณาผมไม่ได้โฆษณาแต่มันเป็นงานทางวิชาการของมหาลัยหลายแห่งอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดเขายืนยันชัดเจนเขาใช้คำว่าป้องกันและรักษา นะและก็ไอโรคไวรัสสารพัดชนิดมันเคยไปสู้กับสงครามเชื้อโรค จำโรคแอนแทรกได้ไหมตอนสงครามซัดดัมมันผลิต ไวรัสใส่เข้าไปในแป้ง ใส่ซองจดหมายส่งให้คนอเมริกันคนอเมริกันฉีกซองจดหมาย คิดว่ามาถึงตัวเองเป็นจดหมายจาหน้าซองถึงตัวเองฉีกมามือโดนแป้งซึ่งมีเชื้อไวรัสตายหมดไม่มีอะไรรักษา มหาลัยต่างๆศูนย์การแพทย์ต่างๆนะสถาบันต่างๆเขาแนะนำไอ้เบต้ากลูแคน ชนะครับเบต้ากลูแคนชนะเชื้อไวรัสครับ นั่นคือสงครามเชื้อโรคเมื่อหลายปีก่อนมาแล้ว ฉะนั้นผมมั่นใจว่าเบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานให้เราได้ สร้างภูมิต้านทานให้เราได้ ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังในเชิงวิชาการ นะ ท่านจะได้ไม่สูญเสียคนในครอบครัว ผมเองรับประทานมานานแล้วไปวัดภูมิภูมิผมดีภูมิต้านทานดีผมยังไม่ฉีดวัคซีนเพราะผมรอโมเดอร์นาทั้งครอบครัว ผมไม่ฉีดหรอกชิโนแวค คือฉีดไปมันก็ทำอะไรไม่ได้มันช่วยเราไม่ได้เห็นไหมพยาบาล พยาบาลก็ต้องสูญเสียชีวิต แล้วอีกหลายคน นะอีกหลายคนณัฐวุฒิสายเกลือ อ่าฉีด แล้วก็ติดเชื้อเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้แล้วอีกหลายคนฉีดสอสอไอ้ ไอ้ณัชชาน้องละ ไอ้พรรคก้าวไกล นะเขาก็บอกว่าติดเชื้อโควิดทั้งๆที่ณัชชามันก็ฉีดแล้วเหมือนกัน อีกหลายคนที่ฉีด แล้วฉีดแล้วมีตายก็มีครับสองเข็มแล้วก็ยังตายอยู่แล้วอย่างนี้เราจะคิดยังไงเราจะพึ่งยังไงกับวัคซีนยี่ห้อชิโนแวค ผมไม่ได้ไปโจมตีเขาแต่เป็นข้อสงสัยจริงๆอยากถาม อยากให้อธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงฉีดแล้วยังตาย ประชาชนก็เลยหมดหวังกับรัฐบาลนี้ไงผมถึงบอกว่าหมดหวัง ไม่รู้จะหวังยังไง นะแล้วก็ยังตะบี้ตะบันซื้อไอชิโนแวคอยู่นั่นแหละซื้ออยู่นั่นแหละนะคนก็เข้าไปฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปฉีด ผมเองก็ไม่ได้ขัดข้องหรอก นะก็ฉีดไปเถอะ ฉีดก็ดีกว่าไม่ฉีด แต่ฉีดแล้วตายไม่ตายผมไม่รู้ บางคนก็ บางคนก็เขาเรียกอะไรล่ะแพ้ แพ้สารเคมีเขาเรียกว่าเกิดผลข้างเคียง จากการฉีดชิโนแวคก็ตายกระทันหันก็มีหลายศพ แต่หมอไม่เคยลงความเห็นว่าตายเพราะ วัคซีนบอกว่าเอ้ยหัวใจล้มเหลวเป็นโรคนู่นโรคนี่ไอ้นี่ตายเพราะไอ้นี่ มันก็เป็นอย่างนี้นี่คือประเทศกาลาแลนด์ยังไงล่ะครับ ประเทศกาลาแลนด์เข้าใจไหมเข้าใจไหม นะ ฉะนั้นภูมิต้านทานในบ้านภูมิต้านทานส่วนตัวสร้างในบ้านครับ สร้างในบ้านเราจะได้ไม่จาก พ่อแม่พี่น้องญาติของเราที่อยู่ในบ้านเขาจะได้ไม่จากเราไป หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่จะคุยกับท่านให้ความรู้กับท่าน เป็นความรู้รอบตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง ของเบต้ากลูแคนและ คุณสมบัติของมัน ฉะนั้นเบต้ากลูแคนที่ดีที่สุดก็คือเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง นะ จากสหรัฐอเมริกามันมีหลายอย่างเบต้ากลูแคนสกัดจากเห็ดเห็ดอะไรอ่ะ จากยีสต์ดำก็มีของญี่ปุ่นที่เป็นเจลนะครับ ในร้านขายยาก็สกัดจากอะไรสาเหล้าสาเบียร์ อันนี้ คุณสมบัติไม่ดีไม่ค่อยได้ผล นะนักวิชาการการแพทย์เขาบอกที่ได้ผลที่สุดก็คือสกัดจากยีสต์ขนมปังและปลอดภัยด้วยเด็กยังรับประทานได้เขาไปใส่ในนมยี่ห้อหนึ่ง นะของบริษัทมิสจอห์นสัน ยี่ห้อ อะไรเนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากไปโฆษณาเขา เพราะว่า เขาเขาใส่ให้เด็กรับประทานเพื่อจะได้ไม่ป่วยง่ายมีภูมิต้านทาน นะมีภูมิต้านทานเด็กก็เลยมีภูมิต้านทาน ก็เอามาเล่าให้ฟังอยากรู้เพิ่มเติมก็โทรศัพท์เข้าไปข้างล่าง มีเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ช่วยดูโฆษณาและก็เป็นแฟนคลับ ที่เหนียวแน่นจริงๆกราบขอบพระคุณจริงๆครับช่วยกันแชร์รายการบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ